สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ มานางฟ้า เทวดานางฟ้าอยากบอกอะไร คุณราศีตุล เทวดานางฟ้าอยากบอกอะไร คุณราศีตุล หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ คิดบวก Inner Child ไม่ใช่ Inner Calling ได้ยินฉันไหม เสียงเพียงภายในได้ยินฉันไหม เรียนรู้ เรียนรู้อะไร อันนี้อย่างเนี้ย fulfillment แล้วก็ประตูสวรรค์เปิดแล้ว ก็คือว่าตอนนี้พยายามอย่าคิดลบ ไม่ใช่เหมือนบางทีเราเครียด ไม่ใช่ว่าเราคิดลบอะไรอย่างนี้นะ บางทีเราเครียดเกินไปอะไรเกินไปนะ ตั้งสตินิดนึง กลับมาหันกลับมาชมตัวเองหน่อย ฉันเก่ง ฉันเลิศ ฉันทำได้ ฉันผ่านได้ ฉันดี ฉันโชคดี ฉัน lucky อะไรอย่างนี้นะคะ ให้พลังงานบวกมันเข้าไปอยู่ในตัวเราเยอะๆนะ ให้พลังงานบวกมันเข้าไปอยู่ในตัวเราเยอะๆนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่จากภายในอ่ะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่จากภายใน มันจะได้เบ่งบานออกมาสู่ภายนอก สวยจากภายใน ใช้คำว่าเหมือนสวยจากภายใน แต่เราเป็นความสวยจากความคิดไงนะ แล้วก็เรียนรู้ การเรียนรู้ตัวตนภายใน การเรียนรู้ที่จะให้เขาเรียกว่าอะไร พลังงานบวกแก่ตัวเองด้วยนะจ๊ะ นะ ให้พลังงานบวก ให้พลังงานบวกกับตัวเองด้วย มันจะได้เติมเต็มความรู้สึกนะ มันจะได้เติมเต็มความรู้สึกนะคะ สุดท้ายแล้ว <coughs> สุดท้ายแล้ว ประตูสวรรค์เปิด หมายถึงว่าเราคิดอะไรไม่ออก เครียดนู่นนี่นั่น แล้วความคิดอ่ะ มันจะมีหนทางแก้ไขปัญหา สิ่งใดที่เราหวัง สิ่งใดที่เราต้องการหรืออยากสมปรารถนานะ มันจะมีทางทำให้เราเป็นไปได้ ผ่านไปได้ แต่ต้องมาจากตัวเองก่อน คิดบวกกับตัวเองก่อน รักตัวเอง ขอบคุณตัวเองนะคะ นะ เรียนรู้จากภายใน อยู่กับตัวตนเยอะๆ อยู่กับตัวเองภายในเยอะๆ นะคะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับเราก็ตาม ไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับเราก็ตาม ที่เป็นสิ่งไม่ดีนะ ให้ตัดมันออกไปค่ะ ให้ตัดมันออกไปนะคะ เติมเต็มให้ตัวเองเยอะๆ ขอบคุณตัวเองเยอะๆ รักตัวเองเยอะๆนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหวังที่เราปรารถนามันจะมาได้ด้วยตัวของเราเอง มันจะมาได้ด้วยตัวของเราเองนะจ๊ะ นะ ใครชอบคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครู ช่วยกดติดตามด้วยจะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ